ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ วิถีบ้านบ้าน Channel นะครับ นี่ก็จะมีการกางเต็นท์นอนนะครับ ที่สวนบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ ของน้องชายนะครับ นี่ครับไฟโซล่าเซลล์ข้างสวนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีไฟอยู่ตามทุ่งนานะครับนู่น ไฟรถเกี่ยวครับ 3-4 คันเลยเกี่ยวข้าวกลางคืนกันนะครับ ยังไม่เลิกกันเลยครับ หลายจุดเลย มีประมาณ4คันนะครับ นู่นนะครับ ก็มืดหน่อยนะครับ รถเกี่ยวทั้งนั้นเลยครับ นู่นก็รถเกี่ยวเลยนะครับ บรรยากาศกลางคืนครับตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ นี่ครับ มีเตาด้วย นะครับ บรรยากาศ จุดชมวิว ครับ ไม่ใช่ที่ไหนครับตัวนี้อยู่สุรินทร์นะครับเนี่ยการกางเต็นท์นอนครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ นี่หลานๆเขานอนกันนะครับ พอดีผมเข้ามาสวน ช่วงกลางคืนนะครับ นี่ครับ จะเป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ120 วัตต์นะครับ ก็ไม่เงียบครับ รอบสวนก็จะมีทุ่งนามีกระสวนมีสวนยางหลายจุดครับก็จะมีรถเกี่ยวข้าวช่วงนี้เต็มกันเลยครับ บรรยากาศกลางคืน นี่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นช่วงกลางคืนว่าการอยู่บ้านสวนมีไฟใช้แบบไหนนะครับ ก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณบ้านนะครับ ก็มีเตรียมกางเต็นท์จะนอนนะครับตัวนี้ ก็ ไม่ใช่เชียงใหม่นะครับที่นี่สุรินทร์นะครับ <laughs> เนี่ยสุรินทร์ก็มีการกางเต็นท์นอนนะครับเนี่ย สวน อำเภอบัวเชษนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ2แผงนะครับเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้ ดูบรรยากาศทางบ้านนะครับ ครับ บรรยากาศ เนี่ย บรรยากาศกลางคืนที่สวน นี่ครับ สว่างครับไม่มืด นี่ ครับมีเจ้าหมาน้อย4ตัวครับ นี่ กำลังซนเลยนะครับ <laughs> อ้วนนะอ้วนนะ เป็นมาก หมาน้อยด้วย มาต้อนรับไม่ได้เจอกันนานก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> ได้เจอกันนานเว้ย นี่ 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 นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวน สว่างดีครับเนี่ยกลางคืน โทรศัพท์มาแล้ว นี่ครับ นี่จะเป็นคอกวัวเก่านะครับ บรรยากาศ นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะเป็นจุดห้องน้ำ นี่ครับ นี่ครับไฟ สว่างมากครับ นี่ฝั่งนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับไฟจะมีรอบสวนเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศกลางคืนครับ
เอายังไม่สุดเลย
นี่ก็จะเป็นครัว เนี่ย นี่ก็น้องชายครับ เนี่ยกำลังจะหุงข้าวเตรียมจะนอนเต็นท์
ครับผม ดีตอนค่ำๆ วันนี้นอนนอกบ้านครับ
เนี่ย นอนนอกบ้าน
เริ่มอากาศหนาวหน่อย
<laughs> ครัวครับ บรรยากาศกลางคืน บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ โซลาร์เซลล์ บรรยากาศ โทรศัพท์มาแล้ว นี่ก็จะเป็นหลานเนี่ยหลานมานอนด้วย นอนบ้านสวนด้วย
เอาไอ้นั่นละก่อน
หลานชาย
มานี่เอามานี่
บรรยากาศ เนี่ย ข้างใน นะครับข้างในห้องนะครับเนี่ย ห้องไม่ใหญ่ครับกระทัดรัดก็มี เนี่ยพัดลมก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดนะครับชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแบตเตอรี่ ครับ คอมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นพวกตู้เย็นนะครับนี่นะครับการเดินระบบไฟมีโปรแกรมทำงาน หลายอย่างครับนี่ครับ ไม่มีไฟฟ้าแต่เราใช้โซลาร์เซลล์นะครับเนี่ย นี่ครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับมาชมบรรยากาศบ้าน โซลาร์เซลล์ นี่คือบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับถ้าเพื่อนๆอยาก เข้าไปช่องใหญ่ได้เลยนะครับนี่ช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ จะได้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์จะรู้ทุกอย่างเลยนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ